เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะวันที่ 28 เดือนธันวาคมนะฮะพลังของผมเนี่ยอยู่ที่16ล้าน5แสนแล้วนะก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกๆคลิปเลยแล้วกันนะฮะหน้าคลิปเดี๋ยวแบบน้องๆจะแบบขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวน้องๆจะแบบเข้ามาส่องดูพลังพี่แล้วแบบว่า แบบว่ากายหงิดจะได้เห็นง่ายๆด้วยนะจะได้ไม่ต้องไปตามสืบให้ยากนะกายหงิดก็เข้ามาดูคลิปพี่เจพี่เจก็จะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับวันนี้ครับผมไปเห็นแพ็คเนี้ยคือแพ็คเนี้ยคือจริงๆอ่ะมันเป็นแพ็คที่ผมต้องมีนะเพราะว่าผมมามีราชาทะเลลึกอยู่แล้วด้วยฉะนั้นเนี่ย costume คริสต์มาสเนี่ยโอ้โหมันเท่มากๆถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นเจ้าของมันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมแต่ว่าผมลองคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ผมต้องเติมไปเนี่ยมันจะประมาณ 6,156 ฉะนั้นเนี่ยผมก็เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ชำระเงินเลยมาครับผมมาดูซิว่าแต่ละแพ็คเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างคุ้มหรือเปล่าสำหรับแพ็คแรกเนี่ย35 บาทนะผมว่ามันก็ไม่แพงมากแล้วก็ได้พลังงานมาใช้ฟรีๆด้วยนะฮะเนี่ยไอแท่งช็อกโกแลตเนี่ยเอามาใช้ฟรีๆแล้วก็ได้ตัวอัญเชิญผมคิดว่า2อันเนี่ยดีแต่อันเนี้ยเอามาทำไมต่อไปครับมันจะเป็น step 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 ไปนะครับเวลาที่เราซื้ออันแรกก็จะเปิดให้ซื้ออันที่2อันที่3อันที่4ไปอันที่2เนี่ย99 บาทได้เพชรมาถึง500เพชรนะครับแล้วก็ที่ผมชอบนี่ก็คือมันได้กระป๋องเป๊ปซี่มาด้วยกระป๋องโค้กอะกระป๋องม่วงกระป๋องพลังงานนี่ฮะ99 บาท เปิบนี่อันนี้คือทีเด็ดเลยเพราะว่ากระป๋องม่วงเนี่ยเราจะใช้ฟาร์มทักษะนั่นเองนะฮะคือตอนเนี้ยผมพยายามดองกระป๋องม่วงไว้อยู่นะเพราะว่าจะรอแฟตประกายแสงนั่นเองอันนี้ก็ดีนะ300คือดาวอ่ะจะราคาค่อนข้างแพงในเกมนี้นี่ก็จะอยู่ที่319 บาทครับก็จะได้ดาว3ดวงได้ชิปเฉพาะนะฮะแล้วก็ได้นิวเคลียสนั่นเองมาซื้อเลยครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผมได้มาอีกแล้วดาว3ดวงแล้วก็แพ็คฉลองคริสต์มาสครับจะได้มาเป็น skill ปีศาจนะฮะนี่ฮะก็คือเหรียญปีศาจอะแล้วก็ชิปปลุกตื่นชิปปลุกตื่นก็ค่อนข้างหายากนะไอ้ที่แพงเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นไอ้ skin ปีศาจเนี่ยแหละ skill ปีศาจเนี่ยแหละที่แพงเพราะว่าหาค่อนข้างยากนะไปครับ699ราคา699นี่เริ่มแพงแล้วนะเริ่มแอบแพงขึ้นมาแล้วนะครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนแต่ว่า skin มันต้องมีอ่ะมันใช้ลงทีมหลักทีมปีศาจผมอยู่นะสำหรับราชาทะเลลึกเนี่ยโอ้ยได้เหรียญไซตามะมา200ด้วยครับแล้วก็ได้นี้ด้วยชุดวายร้ายนะคริสต์มาส5แล้วเปิดอันนี้ต่อเลยครับผมนี่เราจะได้แล้วครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าที่เราใส่โชว์ได้ครับ 1,050 บาทก็มาดิครับคือเอาจริงๆผมแทบจะจัดทุกแพ็คเลยมั้งที่มันมีมาไอ้พวกที่มันเป็น skin ตัวละครอะไรน่ารักน่ารักเนี่ย มาแล้วครับผมโอ้โหเท่มาก แคปรูปไปเลยโอ้อะไรมันจะเท่อะไรเบอร์นั้นนะดูดิแล้วก็เปิดมาอีกได้เป็นอะไร ได้เหรียญไซตามะ300แล้วก็ได้รูปชุดวายไลท์มาอีก2รูปนะครับมาครับต่อไปเลยเราก็จะได้กล่องรูปวายไลท์คริสต์มาสแล้วก็ได้เศษราชาทะเลลึก10เศษนะครับแล้วก็ได้โซราชาทะเลลึกด้วยนี่ครับก็คือไอเศษสีม่วงเขาเรียกว่าโซนั่นเองนะฮะ 1,620 บาทเฮ้ยแต่ราชาทะเลลึกเรายังทำ7ดาวไม่ได้นะแต่ว่าเราได้เศษมาก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเราจะเอาไปต่อยอดให้มันเป็น7ดาวนะครับผมตอนนี้เป็น6ดาวอยู่เลยอะ มาเปิดมาได้เป็นอะไรอีก ได้เหรียญไซตามะมาอีกครับผมอีก100เหรียญตอนเนี้ยไอเศษเนี่ยน่าจะครบแล้วนะผมคิดว่าเศษเนี่ยน่าจะครบละแล้วก็อันสุดท้ายครับแพ็คฉลองคริสต์มาสอันสุดท้ายเลยก็คือ1 2 3 4 5 6อันที่7นะฮะก็จะได้เป็นอะไรมั่งได้เป็นคอทะเลลึก3อันแล้วก็โซทะเลลึก3อันนั่นเอง 2,300 จัดไปครับคือไอ้พวกโซพวกเนี้ยเอาจริงมันไม่ได้หาง่ายนะถ้าเกิดมันไม่คูณ drop อะไรพวกเนี้ยมันก็แบบอัตราการออกค่อนข้างน้อยมากๆเลยแต่ว่ามันมาปุ๊บเราก็ต้องจัดหรือเปล่าจัดหรือเปล่าสวยครับผมจากนั้นครับเรามาเปลี่ยนตัวละครกันดีกว่าแฟตประกายแสงไม่ใส่คือเราทำ quest วันคริสต์มาสนะเราถึงได้มาใส่นี่ ใช้ราชาทะเลลึกดีกว่าโอ้โหดูท่าวิ่งมันดูท่าวิ่งมันกางแขนนี่ไม่บอกผมนึกว่านารูโตะท่าวิ่งเนี่ยโอ้โหเท่เกินจากนั้นครับเราก็มาเปิดใช้ skin ก่อนมาเปิดใช้ costume นะกดใช้ไปเลยครับ ดูดิเท่เกินแล้วเราก็กดนี่ครับกดวางชุดกดวางไอ้นี่ที่เราได้มาเนี่ยไอ้รูปต่างๆแป๊บนึงเดี๋ยว figure เดี๋ยวไปโชว์โอ้โหดูพลังดูพลังพลังเพิ่มมาอีกเป็นหมื่นเลย oh my gosh พลังไหลมาเทมาเป็นเทน้ำเททิ้งเลยจ้าจากนั้นเนี่ยเราเข้าเอา figure ไปวางหน่อยครับแล้วทำไมมันต้องพกไอ้ต้นคริสต์มาสไว้ข้างหลังมาด้วยนะไม่เข้าใจนี่ครับเราก็เอา figure มาวางครับผม เพิ่มมาอีก 1,000 แล้วก็เปลี่ยนฐาน figure นิดนึงเพิ่มอีกเท่าไหร่เพิ่มมาอีก 2,000 โอ้โหพลังก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมนะในขณะที่กายหงิดกำลังเล่นเกม Fairy Tail อย่างตั้งใจนะพลังจานเจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ธรรมดาจากนั้นครับเราไปดูตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเราได้เหรียญมาเยอะนี่เราเหลือ2จุดจุดละ250เท่ากับว่าตอนนี้เราเปิดได้ประมาณ2ทีกว่าๆป่ะเปิดได้2ทีแหละเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผมจะเปิดได้ไอ้2อันนี้หรือเปล่าน้องๆเชื่อในปาฏิหาริย์ไหมปาฏิหาริย์ ไม่มีจริง ครั้งสุดท้ายครับผมที่ผมจะเปิดได้ครับขออันนี้ก็ได้เฮ้ยโอ้โห ออกหลบรัวๆเลยครับผมออกหลบรัวๆเลยคือถ้าเกิดมันออกอันเนี้ยคือผมมีอันนี้อยู่ไงผมก็สามารถแลกได้แต่เสียดายอ่ะ <laughs> ไม่ได้แลกไม่เป็นไรครับผมนี่ครับผลประกอบการของเราวันนี้เราก็กด เปิดกล่องสุ่มตรามาได้ตราอาวุธ12โอเคนี่ได้ตราอาวุธเยอะนะเพราะว่าแฟดประกายแสงมาแล้วก็ต้องเตรียมตราอาวุธไว้เยอะๆเลยเพราะว่าจะเอาไว้อัพให้แฟดประกายแสงนั่นเองนะครับ คือมันเป็นตัวที่ของมันต้องมีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าราชาทะเลลึกกันเลยดีกว่านะครับนี่ฮะปลดขีดจำกัดเฮ้ยสามารถอัปเกรดได้เนี่ยถ้าเกิดผมอัพอีกเท่าไหร่เนี่ย1 2ใช้ส่วนละ50นะครับ50 100 150 200 250 300 350 Oh my god อัพไปเลยดีกว่าเพิ่มพลังให้กับราชาทะเลลึกของเราคือมันใช้เศษเยอะมากเลยเนี่ยใช้เศษมหาศาลมากเลยกว่าจะขึ้น7ดาวผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า7ดาวเนี่ยมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบคนทั่วไปจะขึ้นกันง่ายๆนะคือมันขึ้นยากมากเลยก็เดี๋ยวเรามาดู status ของเจ้าราชาทะเลลึกของผมตอนนี้กันดีกว่านะครับผมพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 347,000 นะฮะส่วนเลือดจะอยู่ที่2.4 ล้านนะฮะคือเอาง่ายๆอ่ะคือราชาทะเลลึกเนี่ยเอาจริงมันเป็นสายเลือดนะแต่ว่ามันเป็นสายแบบเป็นสาย HP ที่ตีแรงมากคือเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นสาย HP ตัวไหนเป็นสายโจมตีนะครับเรากดไปที่พัฒนาครับแล้วก็กดไปที่ปลุกตื่นนะนี่จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดมันเป็นสาย HP เนี่ยมันจะมี HP ให้อัพถึง3อันนะถ้าเกิดเป็นสายโจมตีเนี่ยก็ไปดูราชาใต้ดินแล้วกันนี่ครับราชาใต้ดินมันก็จะมีพลังโจมตีให้อัพ3อันแล้วก็มีเลือดแค่อันเดียวแสดงว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาอยากให้เราเน้นที่เลือดใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ครับผมคุณผู้ชมผมปิ๊งไอเดียดีๆขึ้นมาก็คือปกติเนี่ยเขาจะใส่ของเน้นเลือดให้กับราชาทะเลลึกใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิปเหมือนกับเจ้าอาชูราคาบูโตะเลยเราจะเปลี่ยนเซตไอเทมของมันทั้งหมดมาเป็นเซตโจมตีครับผม ไอ้ย่าผมว่าน่าสนใจมากๆครับนี่ครับคืออุปกรณ์ตอนนี้เนี่ยก็เป็น HP กับโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมจะเป็นโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบ HP แบบเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบผมเอาจะใส่แบบเป็นเซตน่ะเป็นเซตอัศวินแต่ว่าถ้าเกิดเราโยกจากเซตอัศวินเป็นเซตป่าเถื่อนล่ะแล้วก็ไปเน้นที่พลังโจมตีเนี่ย ผมว่ามันต้องโหดมากๆเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเซตไอเทมให้กับเจ้าราชาทะเลลึกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวอัปเดตพลังไว้ก่อนอัปเดตพลังของราชาทะเลลึกนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,770,000นะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไอเทมแป๊บโอเคครับผมหลังจากที่ผมเปลี่ยนเซตไอเทมให้กับเจ้าราชาทะเลลึกแล้วนะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมใส่มาเป็นเซตป่าเถื่อนให้ทั้งเซตเลยแล้วก็นี่ครับครั้งก่อนเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ 340,000ใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมา 430,000แต่ว่าเลือดเนี่ยลดลงมานะจาก2ล้านกว่าเหลืออยู่1.9 ล้านนั่นเองนะครับ เอาแล้วไงผมว่ามันละอย่างนี้มีเดือดงานนี้มีเดือดและเลือดพล่านโอเคครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนเซตให้กับเจ้าราชาทะเลลึกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลอง test ใน arena สุดยอดดีกว่าเอาไป test กับใครดีนี่ครับประลองปีศาจครับผมเอาไป test กับใครดีนะมาดูคนนี้ดีกว่านะฮะคนที่ชื่อมิงคนนี้นี่ทีมเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าโหดจัดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาจัดทีมไปสู้กับเขาดีกว่าเอาเป็นราชาทะเลลึกอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้ไหมอยู่ตรงนี้ ทีเด็ดผมบอกเลยแล้วก็ โอเคมาลองงัดกับเขาเลยดีกว่าครับผมสำหรับคุณมิงว่าจะสู้ผมได้หรือเปล่า ฝั่งนั้นเปิดก่อนนะโอ้ทีมนี้แม่งทีมเขานี่แบบแม่งไวทุกตัวเลยเขาเน้นไวแบบทุกตัวเลย โอ้โหแถวหน้าผมไปหมดด้วยเวลาอันสั้นต้องตีมาครับผมแล้วมันยังไง นี่ไง นี่ไงแล้วต่อยหมัดเดียวช็อตเดียวตายนี่ไงตีมาแล้วยังไงสะท้อนกับเอา damage คืนไปซะ แล้วราชาทะเลลึกบอกขอโชว์บ้าง ไม่ใช่ราชาทะเลลึกไอ้บ้านนั้นมันราชาใต้ดินดูไงเป็นราชาทะเลลึกเนี่ยจารเจ มาดิมาดิแล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงอ่ะโอ้ฝั่งนั้นเปิดก่อน ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรามีตัวกิกกี้ออกมายืนบังไว้ให้ตัวกิกกี้บอกยืนบังไว้อยู่ลูกพ่อแต่ว่าเราก็ไปต่อยตัวกิกกี้มันเหมือนกันนะเนี่ย ศึกต่อยตัวกิกกี้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ติดพิษจะตายแล้วอะ เฮ้ยติดพิษติดพิษจนจะเสียชีวิตแล้ว ยังไงนี่ไง มีคนเปิดทางให้มีคนเปิดทางแล้วก็สวนไป400,000สะท้อนตายไปดิจารเจก็สะท้อนตายไปดิครับ แล้วยังไง ไอ้พวกตัวกิกกี้ออกมาอีกแล้วอะดูดิ <laughs> คือมันน่ารำคาญนะตัวกิกกี้ตีกันเนี่ย ต่อยตัวกิกกี้ไปดิ จะยื้อกันไปถึงไหนจะยื้อกันไปถึงไหน โอ้ดูดิเอาอะค่อนข้างสูสีเนี่ยเอาจริง แต่ว่าผมว่าผมยังมั่นใจนี่ไงเตะตัวกิกกี้ผมไปแล้ว สวยงามอารามแท้นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเฮ้ยแต่ว่าโบลอสมันเตะทะลุมาถึงตัวหลังเลยวะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาด้วงบอกเอามาดิครับก็มาดิครับผมมาดิครับผม ยังไงมันเตะก่อนอ่ะมันเตะก่อนแต่ยังไงถึกอยู่ถึกอยู่เราต้องเชื่อมั่นเราติดไม่ย่อท้อครับแล้วจังหวะนี้นี่ไงเล่า2,200,000โอ้ my god โอ้โหเมื่อกี้ด้วงโดน one shot kill ผู้ชมเห็นไหม โอ้โหด้วงเจอ one shot kill อ่ะคือหายไปเลย นี่ไงแล้วโบลอสมันจะมาสู้อะไรด้วง แต่ปกติเนี่ยในอนิเมะเนี่ยโบลอสน่าจะชนะได้สบายนะ แต่ว่าในเนี้ยก็เป็นผมไงที่ชนะไปได้ เรียบร้อยครับผมเฮ้ยแต่ว่าผมอยากลอง test ในอันนี้ดูอะอยากลอง test ในหายนะบุกพูดปุ๊บมาปั๊บพอดีเลยครับผมเข้าไปปุ๊บเลยมาดิครับดู skin คือแบบเรามี skin ทุกตัวครับผมไม่อยากจะโชว์ว่าแบบเอ้ย skin เรามีเยอะนะอะไรเงี้ยยังไงเอาราชาทะเลลึกนั่นแหละเอาไว้ตรงกลางถูกต้องจริงๆเอาราชาทะเลลึกไปไว้หลังได้นะเพราะว่าแบบมันจะเป็นตัวทำ damage หลักแต่ไม่เป็นไรครับผมคนเก่งไม่เกี่ยงอยู่แล้วดูโอ้โหดูดีครับจานมีคนพิมพ์มาดีครับจานแล้วก็ส่งเครื่องหมายความรักส่งเครื่องหมายหัวใจให้นิดนึง แล้วทำไมเขาไม่ไปอ่ะจะร้องไห้อ๋อเขากำลังพิมพ์อยู่เป็นลายเป็นลายเอ้าโอ้โหพิมพ์ไม่เสร็จเริ่มขึ้นมาก่อนครับผมเดี๋ยวตีธรรมดาไปก่อนตีธรรมดาไปก่อน ตีธรรมดาไปก่อนเอ้ย ulti เลยดีกว่า ulti เลยดีกว่าบักบักบัก2,200,000ครึ่งหลอดอะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ต่อยหลังอันนี้นะหลังกระดูกหักอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ต่อยธรรมดาไปแบบเปิดแผลไปก่อน2,200,000เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับถ้าเกิดแบบเฮ้ยติดบทขยี้โอ้โหติดทั้งกระดูกหักทั้งบทขยี้เดี๋ยวมาดูดีกว่าราชาทะเลลึกผมจะทำ damage เท่าไหร่ ถ้าเกิดติดกันหน่ำด้วยนะบอกเลยนะแบบจุ้งอ่ะฝั่งนู้นจุ้งอ่ะ แป้งแป้งแป้ง2.7 ล้าน เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าแบบมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าราชาเลเนี่ยยิ่งมันเสียเลือดเท่าไหร่มันยิ่ง damage มันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆโอ้โห3 ล้าน เมื่อกี้อ่ะต่อยทีไส้แตกเลยอ่ะครับผม คือไส้แตกเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยอัตราต้านทาน 5% อุ้ยแต่แบบมันมีป้องกันเข้ามาด้วย โอเคเอ้ยผมลืมตอบเขาเมื่อกี้รีบออกจัดโอ้โหผมอยากไปลองอีกอ่ะเดี๋ยวไปลองในโหมด arena สุดยอดต่อโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองสู้กับไอคนนี้ดีกว่าอันดับ3ของเซิร์ฟครับไอคิงไอคิงเหรอ ไอคิงผมอะ ไอโฟน อ่ะเป็นไงได้ป่ะมุกเนี่ย โอ้โห ดูเดี๋ยวดูนี่ดูนี่เฮ้ยเขาเอาด้วงไว้กลางอ่ะเอาด้วงไว้กลางเหรอ เอาด้วงไว้กลางเหรออุ้ยเกือบตายอ่ะโอ้โหโดนสะท้อนแถวหน้ากูตายหมดเลยครับน้องๆโดนพลังสะท้อนเข้าไปโอ้โหเจ็บเด้เนี่ย เจ็บเด้เนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่เราต่อยเขาไม่ตายแต่เราจะเป็นผู้เสียชีวิตแทนอย่างนั้นเหรอเฮ้ยถามจริง ถามจริงเฮ้ยเราจะติดพิษตายอย่างนั้นเหรอ คือบางทีแบบมันเฮ้ยไม่เฮ้ยนี่เรามีตัวกิกกี้ออกมาบังเรามีตัวกิกกี้ออกมาบังแล้วก็แบงแบงแบงเรียบร้อยโอ้โหต่อยหน้าหลังตายด้วยเป็นไง ต่อยข้างหน้าเจ็บถึงข้างหลัง ราชายใต้ดินบอกขอโชว์บ้างโดนแย่งซีนมานานโอ้โหก็เป็นผมนะที่ชนะไปได้เอ้ยคุณมิงเขาจะมาแย่งบัลลังก์ผมว่ะน้องๆคุณมิงเขาพยายามที่จะแย่งบัลลังก์ผมขอดูก่อนผมอยู่ฝั่งไหนผมอยู่ฝั่งขวานะเนี่ยฝั่งขวาผมอยู่ฝั่งขวา คุณมิงยังไง คืออันนี้เนี่ยนอกคอนเทนต์ละเพราะว่าอันนี้มันเป็นฝ่ายฮีโร่สู้กันนะฮะ คุณมิงเขาพยายามที่จะมาแย่งบัลลังก์ผมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเขาไปอัพความไวมาปะเนี่ย เฮ้ยเขาไปอัพความไว tank top มา เฮ้ยโอ้โหไม่ทำของสู้ไหวคนเนี่ยทำของสู้อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเจอคิงแอนจินผมคิงแอนจินไปเปี้ยง8 ล้านไงโอ้โห ซาก ดูเลือดดูเลือดดูเลือด เฮ้ยคิงแอนจินคืนเหรอคิงแอนจินคืนแค่5 ล้านไงมันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่อ่ะ ไม่เจ็บเท่าไหร่นี่ไงเจอกาโหลผม นี่โอ้โหตีมาดิตีมาดิยังไงโอ้โหเจ็บอยู่เด้อนี่ไงโดนสวนคืนตาย2รอบในรอบเดียวเอางง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ไง เออไม่ซอมบี้แมนมันตาย2รอบในรอบเดียวไงเอองงว่ะ แล้วดูนี่ครับแล้วดูปับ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 บัก เขาจะมาแย่งบัลลังก์ผมว่ะ เขาถึงก็ทำของมาสู้แต่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะแย่งบัลลังก์ผมลงได้ เฮ้ยโอ้ซอมบี้แมนมันตื่นก่อนนี่ไงสวนดับไปดิยังไงเฮ้ยแต่ว่ามันเกือบชนะผมอะเนี่ยดูดิเหลือ2เท่าอ่ะเหลือ2เท่าอ่ะก็แล้วไงแล้วไง ก็แล้วไงใครแคร์ ปับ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 เรียบร้อยหมดไหมยังไม่หมดยังดื้ออยู่เฮ้ยเฮ้ยนี่เกือบแพ้เนี่ย เฮ้ยอ้าว ตายไปดิ โอ้ยดูเขาไม่เข็ดว่ะเขาแบบทำของมาสู้ผมเรื่อยๆเลยเนี่ย เฮ้ย เขาไปอัพความไว tank top มาอีกเนี่ย นี่เขาแบบว่าแบบ เหมือนเขาเป็นเขามองผมแบบเป็นแบบกำแพงอ่ะเขาต้องก้าวข้ามผ่านผมไปให้ได้วะ เอามาดิมาดิ นี่ไงดูนี่จะหลวม missile ไป2.8 ล้าน ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย1 ล้านแต่ยังเฉยๆ เฮ้ยเขาพยายามเอา tank top มาเล็งตัว damage หลักข้างหลังเราอะเดี๋ยวเจอคิงแอนจินผมไปหน่อยคิงแอนจินนี่ไงตายไป2ในเวลาอันสั้นนะครับผม นี่ผมเก็บกดอะไรวะเนี่ย ก็มาดิครับไม่เจ็บไม่เจ็บเฉยๆนี่ไงตีส่วนไป700,000ตีอีกทีหนึ่งเป็นล้านเหมือนกันแหละ ตีแรงคนเดียวเหรอตีเป็นล้านเหมือนกัน อ้าวโอ้โหนี่ไงสวนไปไงนี่ไงยิงดับไปดิยิงดับไปดิมันยังไงอ่ะนี่ไงต่อยธรรมดาไปคิงฝั่งนู้นหงายเงือบไปดิ ยังไงอะ คิงแอนจินไปอีกทีนึง นี่ไงไม่ติดไม่ย่อท้อติดโกงความตายอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเจอ กาโหลผม กาโหลผมแบบปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ไม่เป็นไรปิดไม่ได้ไม่เป็นไร เฉยเฉย2.6 ล้านนี่เฉยเฉยถือว่าไม่เจ็บถือว่าไม่เจ็บนะครับไม่ตายถือว่าไม่เจ็บ ไม่ถึงกับตายครับ นี่ไงสวนดับไปเด็ยังไงแล้วเจอนี่ปัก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 ปังเรียบร้อย คุณข้องใจอะไรครับผมขนาดนั้นเนี่ยฮะคุณมิ้ง ฮะคุณจะเอาใช่ปะมาจัดให้น้องเขาหน่อยทีหนึ่ง คือผมไม่จัดของอะไรไปสู้นะผมสู้แบบเพียวๆเลย เราสู้แบบเพียวๆเลย ราชาทะเลลึกไม่ต้องโชว์ครับ จังหวะนี้มันเป็นศึกของฮีโร่สู้กันละ มาดิครับผม ยังไงยิงมาครับผมฝั่งนั้นยิงผมมาแล้วปับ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  เฉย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 ไอ้ยะเฉยเฉยเคยได้ยินไหมไอ้ยะเฉยเฉยอ่ะ เดี๋ยวเจอคิงแอนจินผมครับลูกไฟ5ลูกลูกไฟ5ลูก เปียง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ้าวไม่มี skill ใช้อย่างนี้ก็เจ็บหนักสิครับน้องๆปับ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 ไม่มี skill ใช้ฝั่งนั้นก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะ เฮ้ยผมลืมไปผมถอดของไอตัว Puli Prisoner ไปใส่ให้ราชาทะเลลึกด้วยวะก็ว่าอย่าไป Puli Prisoner กูช้าช้า ผมถอดของนี่ขนาด ผมถอดของ Puli Prisoner ไปใส่ให้ราชาทะเลลึกอยู่เนี่ย โอ้โห มาดิพุ่งชนมาดิพุ่งชนมาดิแล้วไงนี่ยังไงตีสวนไปจากนั้นคิงแอนจินลูกไฟ9ลูกเปียง ยังอยู่ยังถึกอยู่ยังโกงความตายไง จากนั้นครับได้เวลาปิด damage แล้ว ได้เวลาปิด damage แล้ว มาดิเฉยๆไม่เจ็บไม้เจ็บยังไหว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  <laughs> โอ้ยดูผู้นี้พี่ซันเนอร์น่าสงสารจัดไม่มีของไม่มีของไม่ได้ใส่ของมาครับ ไอ้ยังไงล่ะ ไอ้ยังไงล่ะนี่ไงล่ะตีมาดิ damage สะท้อนกลับขึ้นไป ปัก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 เรียบร้อยจบไหมจบไหมยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีก อดทนไว้ลูกพ่ออดทนไว้ลูกพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฟื้นก่อนอะถ้ามันฟื้นก่อนอย่างนี้ก็ติดไม่ย่อท้อติดไม่ย่อท้อเอ้ยยังอยู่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 เอ้าเฮ้ยชิบหายละระเบิดเฮ้ยนึกว่าจะระเบิดนึกว่าจะโดนระเบิดแต่ไม่เป็นไรครับเรายังได้อยู่ยังได้อยู่ไอ้นี่มันทำขยันทำของมาสู้ผมว่ะผมนับถือใจมันว่ะมา ฉันนับถือใจเองแกเองเกือบชนะฉันได้ ได้ครับเดี๋ยวผมทำของไปงัดมันต่อ เหมือนโกรธแค้นผมอะมิงอะคือมิงแบบตีผมทุกวันอะแต่มิงยังชนะผมไม่ได้อะแต่ตอนนี้มันใกล้แล้วนะแต่ผมจะไม่ให้มันมาสะกิดผมได้แน่นอนไอ้ที่มันเกือบชนะผมไม่ใช่อะไรเลยคือมันไม่ใช่อะไรนะที่มันเกือบชนะผมแล้วดู ดูบูริพิซันเนอร์ผมคือของมันไม่อยู่กับนี่หมดไงของมันไปอยู่กับเจ้าราชาทะเลลึกหมดไงก็ประมาณนี้นะผมจะมารีวิวเจ้าราชาทะเลลึกให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นไงกันบ้างครับสาย damage ผมว่าไม่จริงๆมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะแต่คิดว่าใส่ของ HP นะผมว่ามันยังมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่ามันยืนได้นานกว่านะคือบางทีแบบ damage มันเยอะไปแล้วแบบความไวมันเยอะไปเห็นไหมแล้วออกไปตีพวกตัวกีกี้ก่อนนะแล้วรู้สึกว่า damage ที่มันเสียไปมันไร้ค่ายังไงไม่รู้เนาะโอเคสรุปเป็นว่าจริงๆสาย damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าสาย HP ก็น่าจะดีกว่ายิ่งเจ้าราชาทะเลลึกเนี่ยยิ่งโดนทำ damage นะยิ่ง passive ยิ่งโดนตียิ่งเลือดน้อยมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าของ damage มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเอาไปใส่ของเลือดดีกว่าใส่ของเลือดปุ๊บแล้วเลือดเราแบบมันแบบทำให้เราได้ต่อยหลายหมัดมากยิ่งขึ้นอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของคืนก่อนเมื่อกี้ฮะผมเปลี่ยนของคืนใช่ไหมเปลี่ยนของไปเปลี่ยนของมาพลังมันเพิ่มขึ้นมาอีก100,000ผมก็งงเหมือนกัน เอ๊ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพลังขึ้นมาเป็นแสนเลยนะ คือตอนเริ่มคลิปเนี่ยเราเริ่มที่ 16,500,000 ใช่ไหม ตอนนี้เป็น 16,600,000 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา item พลังมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อกี้คนชื่อมิงเขาจะมากระตุกหนวดเสือผมใช่ไหมครับน้องๆ โอเค เมื่อกี้แบบเห็นพูลิพิซันเนอร์ผมตัวเปล่าแล้วคุณเอาใหญ่ใช่ไหม ผมมาจัดให้สักทีหน่อย มาจัดให้เขาอีกสักทีหน่อย แบบว่ามาย้ำอ่ะ มาย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน โอ้โห อันนี้คือแบบความสะใจล้วนๆเนี่ยไม่มีอะไร เขาเปิดผมก่อนครับไอ้การที่เขาเปิดผมก่อนเนี่ยมันมีข้อดีนะฮะ ก็คือหนึ่งเลยเราจะได้เกราะเห็นไหมเราจะได้เกราะของ Silver Fang ที่ผมต้อง pause เนี่ยเพราะว่าจะได้เห็นไง คือเราจะได้เกราะของ Silver Fang จากนั้นเนี่ยเราจะได้นี่ครับ เราจะได้ลูกไฟฟรีมา2ลูกนั่นเอง จากนั้นผมก็ยิงคืนครับผม ยิงคืนมาบระ2.8 ล้านเจ็บอยู่เขาตีคืนมาครับ นี่ครับเขาพุ่งชนมาแล้วยังไง ไม่เจ็บไม่เจ็บครับ แต่ว่า King Engine ผมจะมีลูกไฟ 5 ลูกครับผม King Engine ลูกไฟ 5 ลูกก็เจ็บไปดิครับ ผมก็ตายไปตัวหนึ่งอ่ะ แหมนี่ไงแล้วไงไม่มี skill ไม่มี skill ไม่มี skill จากนั้นครับผมการโล่ผมครับ3.6 ล้าน จากนั้นครับผมดูนี่ดูนี่ เบาะไปเสยคาง เมื่อกี้คุณจะชนะผมอย่างนั้นเหรอ คุณต้องให้ภูริพิซเนอร์ผมไปแต่งตัวมาก่อนสินะ นี่ไงต้องให้พี่เอาจริง ต้องให้พี่เอาจริงเหรอต้องให้พี่เอาจริงเหรอ นี่ครับพอผมไปใส่ชุดให้ภูริพิซเนอร์มาก็นะผลมันก็เห็นกันอยู่ว่าแบบ ผลมันค่อนข้างขาด ค่อนข้างขาดอยากให้พี่ได้เอาจริงจำไว้น้องมิ้งถ้าเกิดน้องมิ้งจะมีอะไรก็จัดมานะเฮ้ยผมว่าผมใส่ skin ของราชาทะเลลึกเนี่ยมันดูเท่นะมันดูเท่มันใส่ชุดซานตาคลอสด้วยเท่ว่ะดูดิแล้วตอนมันวิ่งแบบมันกางแขนคือผมชอบตอนมันกางแขนเนี่ยแหละมันให้ feel แบบนารูโตะวิ่งก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้เล่นไปเล่นมาพลังเพิ่มงงเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครที่อยากสนับสนุนพี่เจนะเห็นไหมพี่เจมาเปย์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆเลยใครที่อยากสนับสนุนนะแบบสามารถสปอนเซอร์พี่เจได้ง่ายเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้นะฮะกด Subscribe ช่อง Maser แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆคุณจะเห็นแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนชาวบ้านเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายวู้
Whoa. Yeah.